โอเคครับผมก็อยู่กับผม TAPLUEM นะครับผมวันนี้เราก็จะมา รีวิวน้องเวฟของเรานั่นเองนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนรอคอยกันนานหรือเปล่าสำหรับคลิปรีวิวนะครับ หลังจากที่ว่า เราได้น้องเวฟมาเมื่อปีที่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็เปลี่ยนไปยังไงบ้างก็มาดูกัน เอา อย่าง เจ้าเป็นไข่ เจ้าขึ้นมาเข้ากล่องเขา มาทำไมเนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ไม่รบกวนใครแน่นอนปิดหมดแล้วนะ ปิดหมดแล้ว นี่คือน้องเวฟของเรานะครับผม นี่เป็นไง นี่ไง หายไปปีนึงเอง สวยไหมหายปีเดียว สุดยอด ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างสำหรับน้องเวฟเรานะครับ ไปกันเลย ก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปได้ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมก็จะเป็นขอบล้อใหม่นะครับ ขอบล้อใหม่ ต้องดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้น่าจะชัดกว่า เป็นขอบล้อใหม่นะครับผม เป็นขอบล้อของ S ตองนะครับ นี่ขอบล้อ S ตอง เห็นไหม ขอบล้อของ S2 นะครับผม ปั๊มก็ยังเป็นปั๊มเดิมอยู่นะครับผม ผมมั่นใจในปั๊มเดิมอยู่ สำหรับสายเบรกก็ ผมยังไม่รู้จะใช้ตัวไหนนะครับ ผมก็แนะนำกันมาได้นะครับ จานเบรกก็ยังไม่รู้จะใช้ตัวไหนเหมือนกันก็แนะนำมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุกลม 20 บาท 20 บาทใน DIY แล้วก็มีอะไรกันที่เห็น ก็เป็นมือเบรกนะครับผม มือเบรกแต่ง จะเป็นมือเบรกแต่งทั่วไป โลโก้ขาว หรือเปล่าเขาเรียกโลโก้ขาวไหม แล้วก็เป็น โช้คนะครับผม โช้คเป็นของแกสซี่นะครับผม แกสซี่ตัวใช้งานนะครับ ไม่ใช่แกสซี่ตัวทั่วไป ถูกแล้ว ใช่นี่ <laughs> แกสซี่เป็นตัวแกสซี่ตัวธรรมดานะครับผม ไม่ใช่ตัวแข่งนะครับ ส่วนท่อก็จะเป็นท่อของชานสปีดนะครับผม ท่อเป็นของชานสปีดก็ ลั่นเอา เรื่องเลยเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีเสียงท่อให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะไปเบิ้ลที่ที่ไม่มีคนแล้วกัน นี่ก็เป็นถนนปิดหมดแล้วนะ มืดหมดแล้ว ไม่มีบ้านคน แล้วก็อะไรกัน แทบจะไม่มี แล้วก็ ไม่มีตอนนี้เดี๋ยว เปิดให้ดูว่าเรือนไมล์วิ่งกี่กิโล นี่ครับผม ไมล์ผมวิ่งน้อยมากนะ 9,600 เอง แล้วก็อ๋อนี่ มีไฟหรี่ เป็นไฟหรี่แต่งนะครับผม ตอนแรกมันจะอยู่ข้างบนนี่แต่ผมย้ายมาอยู่ข้างล่างแล้ว ชอบไม่เหมือนใครมาสว่างดีด้วย ใช่ แล้วรถก็จะมีอะไรกันมี remap เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงแล้วกัน ฟังเสียงดู เสียงก็ไม่ได้ลั่นมากนะครับผมตอนจอดไม่ได้ลั่นมากเท่าไหร่ แล้วก็จะเป็น ดูดสดไปเลยนะครับผมเรือนเดิมเรือนเป็นเรือนเดิมอยู่เป็นดูดสด อันนี้ท่อเป็นสเต็ปคอไล่นะครับ25 25เท่าไหร่วะ25 35 25 28 32จุกเป็น45 มิล ผมลองฟังเสียงดู นี่ก็เป็น remap นะครับผม remap กล่องหลักเพียวๆเลย ลองฟังเสียงดู ฟังเสียงดู สำหรับทรงคร่าวๆของรถก็ ไม่มีอะไรมาก รถก็ประมาณนี้ สำหรับใครที่อยากได้ทรงรถก็ข้างหน้าก็ตัดแกน2 นิ้วนะครับผม โช้คหลังเป็น280ยางหน้า ยางหลัง200เบอร์200 IRC 200เบอร์200นะครับผม ข้างหน้าเป็น IRC เบอร์200ไหนดูหน่อย ข้างหน้าเป็น IRC Line Maxing ครับเบอร์200ขอบเป็น 1.4 ขอบ S ซอง 1.4 ก็ไม่มีอะไร สำหรับการใช้งานของน้องเวฟ2023 ก็ โอเคไม่ได้แย่ แรง เดิมๆก็แรงแล้วมีแค่ท่อ remap ก็แรงแล้ว มีแค่ท่อ remap ก็แรงแล้ว สำหรับใครที่ว่าไม่ชอบทำเครื่องหรือว่า งบน้อยก็ เดิมๆแคมท่อ remap ก็โอเคนะแรง แต่สำหรับผมแค่นี้ก็พอละ แต่ถ้าเกิดว่าช่างคนไหนเขาทำได้ก็ทำสีวาล์วได้ก็ ติดต่อผมมานะครับผม ในเครื่องบล็อกเนี้ยS6 นะ ผมอยากทำ ไม่มีเจ้าไหน ทำสักที ก็รออยู่ อยากเห็นสีวาล์วเหมือนกันตัวนี้ สำหรับ ใครอยากสนับสนุนผมก็ ไม่ต้องมาสปอนเซอร์อะไรมากนะครับก็ ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็พอละ แค่นี้ก็มีกำลังใจในการทำคลิปแล้วครับ <laughs> ก็เดี๋ยว มีอัปเดตอะไรจะ บอกอีกทีแล้วกัน แต่ตอนนี้ยังไม่บอกหรอก ผมเริ่มจะเบื่อสีนี้แล้วด้วย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับ รถนะครับ <laughs> ก็ชมคร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปรับชม คลิปสวยๆท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ไป โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็อยู่ในที่ที่ไม่มีบ้านคนแล้วนะ ก็เงียบกริบ นี่ ลองดูนี่ก็อยู่ในที่ที่ไม่มีบ้านคนแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อน้องเวฟกันเลยดีกว่า ไป อันนี้เป็นท่อชานสปีดนะครับผม ราคา ไม่แรงสำหรับใครงบน้อยอยากได้สวยๆก็แนะนำนะครับ ท่อชานสปีด หนึ่งนะ ดูใกล้ๆ เดี๋ยวมาฟังรอบตัดกันดีกว่า นี่ก็เป็นเสียงคร่าวๆนะครับผมก็ ไป ก็จบกันเพียงเท่านี้ก็ ลากันไปก่อนสำหรับ คลิปรีวิวคลิปนี้นะครับผมอาจจะเป็นคลิปรีวิว EP 1นะเดี๋ยวจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ก็เดี๋ยวรอรับชมกันต่อนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับทรงก็ประมาณนี้ เตี้ยๆเลยสำหรับสายทรงแว้นจัดไป เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ